สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้าเมนูแซ่บเมนูนี่ก็คือตำบักหุ่งเฮิมพี่น้อง แกมอีกะปูนาจ้ะมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวฮ้อนๆผักขาผักเกษตร มาพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆจ้ะตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะอืมนัวพี่น้องข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆจ้ะสุเทียตำบักหุ่งเนาะพี่น้องตำหน่อยๆมื้อนี้จัดเต็มเต็มถาดคำใหญ่ๆอืมจ้ำกับปูเนาะพี่น้องคุยคำใหญ่ๆจ้ะตำบักหุ่งเฮิมนะพี่น้องกินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะอืมอืมแซ่บพี่น้อง มาเด้อ หาข้าวหาน้ำมาคุยตำบักหุ่งนำกันจ้ะ <laughs> จัดเต็มอืม อืม ตำอีกระปู ก็แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่คำว่าแซ่บเต็มไปหมดเลยจ้ะ ตัวนี้ไข่พี่น้อง อืม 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 แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวหยังกินแลงกันแน่เนาะจ้ะ อีสานคนบ้านจานนี่กับเมนูเดิมๆมักหลาย ตำบักหุ่งเฮิมเด้อพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวฮอนๆ แซ่บแฮง อืม ข้าวเหนียวฮอนๆ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆสุดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บจ้ะ อืม เผ็ดพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมื้อนี้ตำบักหุ่งแบบ ตำบักหุ่งอีหลี สุเทียเนาะพี่น้องเส้นบักหุ่งหน่อย เอาเอาเอา เอาคำเข่าขาดพี่น้องเอ้ย ปั่นหลายติดมือพี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักเกษตรอ่อน เข้ากันคักพี่น้อง เผ็ดแห้งพี่น้อง ไข่พี่น้อง โอ้ย เผ็ด แซ่บ โอ้ย เอาเอาพี่น้อง อืม มื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้องสมใจอยากตำบักหุ่งเฮิม ถาดใหญ่ๆพี่น้องกินบ่หมด เดี๋ยวไปกินต่อหลังไมค์นะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมอีสานคนบ้านจานจ้า